หนูส่งข้อความไปหาแฟนเนี่ยนะครับแต่เขาไม่อ่านเลยค่ะจะต้องทำยังไงดีคะ สาเหตุเพราะหนึ่งครับเขาหมดรักคุณครับคนคนหนึ่งไม่อ่านข้อความหรือตอบช้าตอบสั้นหรือออนอยู่ครับแต่ไม่ตอบไม่ใช่เขาไม่เห็นเขาเห็นครับ แต่เขาแค่ไม่ตอบ สามครับสิ่งที่คาดการคือเขาอาจมีคนคุยใหม่ครับหรือกำลังสนใจใครบางคนครับสี่ครับคือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นสัญญาณที่บอกแล้วว่าเขากำลังจะเลิกกับคุณไม่ช้าไม่เร็วสถานการณ์เหล่านั้นจะมาถึงคือวันที่อีกฝ่ายขอเลิกจากคุณสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรครับถ้าทักใครแล้วเขาไม่ตอบคุณหนึ่งครับคุณต้องหยุดทักนะครับและหยุดยาวด้วยครับถ้าคุณยังทักทุกอย่างจะยิ่งแย่ครับสามครับเลิกจับผิดได้แล้วครับ จี พี เอส การติดตามว่าเขาไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไร ไปแวะตรงไหนบ้าง เลิกครับสี่ครับเลิกทำให้อีกฝ่าย อึดอัดครับห้าครับ จงใช้เวลา กลับมาโฟกัสตัวเองครับหกครับคุณจะต้องกลับมาโชว์ความก้าวหน้าครับของตัวเองครับ การที่ชีวิตของคุณหยุดนิ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนหมดรักคุณรู้หรือเปล่า ถ้าชีวิตของคุณมันหยุดนิ่งแต่งตัวแบบเดิมๆเสื้อผ้าแบบเดิมๆคำถามแบบเดิมๆ คำพูดแบบเดิมๆบางทีอาจจะพูดดีก็ได้เหนื่อยไหมคะแต่วันพรุ่งนี้ก็ถามเหนื่อยไหมคะ มะรืนนี้ก็ถามเหนื่อยไหมคะ พูดอย่างกับ เอ ไอ นะครับไม่เปลี่ยนเลยนะครับบทสนทนา สิ่งนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นภาระ นะครับนี่การศึกษาพบว่าถ้าชีวิตของคุณหยุดนิ่งอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเป็นภาระ มันจะไม่อินกับคุณครับแต่ถ้าคุณโชว์ความก้าวหน้าในชีวิตตลอดเวลาวันนี้ใส่ทรงนี้วันนี้ปรับแบบนี้นะครับวันนี้มีสีเล็บแบบนี้วันนี้ทรงผมแบบใหม่ เขาก็จะเริ่มสนใจคุณมากขึ้นครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ